วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับณบ้านท่าสวงหมู่ที่หกตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับกลุ่มจักสานไม้ไผ่และหวายโดย กลุ่มสตรีบ้านท่าสวง ครับกำนันก็ได้มีโอกาสมาเป็นขวัญกำลังใจนะครับและก็ได้กราบขออนุญาตถ่ายทำนะครับ ในการออกตรวจเยี่ยมจากคณะกรรมการระดับจังหวัดนะครับ ครับก็ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินและพิจารณาการตัดสินให้รางวัลที่หนึ่ง สองและสาม
ติดตามไลน์กลุ่มท่าซุงเด้อ
ในจังหวัดอุดรธานีอำเภอทุ่งฝนเฮาติดหนึ่งในสามนะครับที่จะได้รับรางวัล หนึ่ง สอง สามสิได้ที่เท่าไรนั้นไปลุ้นกันครับ ครับการขับเคลื่อนครั้งนี้นะครับก็โดยคณะกรรมการ กลุ่มสตรีระดับตำบลทุ่งฝนนะครับซึ่งมีทั้งหมดรวมเก้าท่านเก้าคนด้วยกันนะครับ
ที่สามขอสองแสนก็ได้สองแสนค่ะ รอบที่สามก็ ก็ใช้ตรงเป้าเลยค่ะ เพราะว่าเรามีมาตรการคือ ของที่ขายได้เราจะหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอาไว้ใช้หนี้ค่ะ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ค้างหนี้เลยค่ะ ขอเท่าไหร่ก็ได้หมด แล้วก็ นี่แหละค่ะดิน จ้ะ จ้ะรวมกลุ่มกันทำเลยค่ะ ได้ได้เงินอุดหนุนมา ก็จะมาซื้ออุปกรณ์ นั่นแหละค่ะ
ครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่เบื้องหลัง แห่งความสำเร็จทุกก้าวย่างอย่างภาคภูมิใจ
ให้สมาชิกกลุ่มแจกสมาชิกกลุ่มค่ะ
ขอขอบพระคุณ
ถ้าเวลาวันไหนเออ
ทุกท่านทุกคนนะครับ
วันนี้รวมกันเด้อมื้อนี้เฮารวมกลุ่มกันเนาะจังสิก็มากินข้าวรวมกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดข่า พร้อมกับขอขอบพระคุณท่านพัฒนาชุมชนอำเภอทุ่งฝน และขอขอบพระคุณท่านประธานสตรีระดับอำเภอทุ่งฝน และขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกทุกท่านนะครับ